เรียนท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาวจามจุรีสังคณวิ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ จบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยนครพนม ปัจจุบันทำงานอยู่โรงเรียนบ้านนายอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ดิฉันได้รับหน้าที่ให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คลิปวิดีโอนี้ดิฉันขออนุญาตบรรยายให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ เรื่อง How is the weather today? จากการวิเคราะห์ถึงสภาพปัญหาด้านการจัดการเรียนรู้ และสภาพปัญหาด้านคุณภาพของผู้เรียนนั้นนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า รายวิชาภาษาอังกฤษ พบว่า นักเรียนส่วนใหญ่นั้นนะคะ มีความรู้ด้านคำศัพท์ค่อนข้างดีเลยค่ะ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาเลยคือ ไม่สามารถนำองค์ความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์ค่ะ หรือมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากว่านักเรียนนั้นขาดความมั่นใจ รวมทั้งขาดความสามารถและความสนใจในภาษาอังกฤษในการสื่อสารในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารด้านการพูดการอ่านหรือว่าด้านการเขียนนะคะ ล้วนก็เป็นสิ่งที่นักเรียนขาดความมั่นใจค่ะ และยังขาดการฝึกฝนในการนำภาษามาฝึกแต่งประโยค หรือมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ รวมถึงนักเรียนไม่มีแรงกระตุ้นนะคะ นักเรียนมีความคิดว่าภาษาอังกฤษไม่มีความสำคัญ และไม่มีความสัมพันธ์ต่ออาชีพที่นักเรียนจะประกอบในอนาคตค่ะทำให้นักเรียนไม่มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษ เพราะคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากนั่นเองค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โดยการนำเรื่อง How is the weather today? เข้ามาในกิจกรรมการเรียนการสอน เพราะสภาพอากาศเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนนะคะ และก็เป็นคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ปัญหาในครั้งนี้ดิฉันซึ่งเป็นครูภาษาอังกฤษเองจึงได้นำการจัดการเรียนการการเรียนการสอนในรูปแบบของ ซี แอล ที นะคะ หรือที่เรียกว่า Communicative Language Teaching นะคะ ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Gamification ค่ะ หรือการใช้กลไกเกมเข้ามาร่วมด้วยค่ะ อย่างเช่น การใช้เรื่องของการแข่งขันหรือการให้คะแนนโดยรูปแบบของการแจกสติกเกอร์นะคะ เพื่อเป็นของรางวัลแล้วก็คะแนนนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ และเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาการสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ เพราะครูต้องการที่จะพัฒนานักเรียนจากการเรียนแบบ passive learning นะคะ ให้กลายเป็นแบบ active learning ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังต้องการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของนักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับการจัดการเรียนรู้เรื่อง How is the weather today นะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้นำเอา ห้า ขั้นตามรูปแบบของ ซี แอล ที มาใช้ในการจัดการเรียนรู้นะคะ คือในขั้นแรกนะคะจะเป็นขั้น Warm up เป็นขั้นที่จะนำเข้าสู่บทเรียนค่ะ ขั้นที่ สอง จะเป็นขั้นกิจกรรมการสอนหรือที่เรียกว่า Presentation ค่ะ ขั้นที่ สาม นะคะ คือขั้นที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกใช้ภาษาหรือที่เรียกว่า practice ค่ะ ต่อมาคือขั้นที่ สี่ นะคะ คือขั้นที่ให้นักเรียนได้คุ้นเคยกับภาษา มีความคล่องแคล่วในการใช้ภาษามากขึ้น หรือที่เรียกว่า production ค่ะ และขั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นที่เราจะสรุปการเรียนรู้ร่วมกัน หรือที่เรียกว่าขั้น wrap up นั่นเองค่ะ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในขั้นแรกนะคะ หรือขั้น warm up ดิฉันได้เน้นให้นักเรียนได้เชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่เข้าด้วยกันค่ะ โดยการนำเข้าสู่บทเรียน ด้วยการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนนะคะ โดยวิธีการเรียกนักเรียนว่า students ค่ะ และให้นักเรียนเรียกคุณครูว่า teacher หากคุณครูเรียก student สองครั้ง นักเรียนก็ต้องเรียก teacher สองครั้งเช่นกันค่ะ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิของผู้เรียนนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้คำถามปลายเปิดนะคะ เพื่อสอบถามนักเรียน เชื่อมโยงความรู้ของนักเรียนที่จะเรียนในครั้งนี้นะคะ โดยสนทนาซักถามนักเรียนเกี่ยวกับสภาพอากาศ โดยถามนักเรียนว่านักเรียนคิดว่าสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ จากนั้นครูก็ใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศนะคะ เพื่อให้นักเรียนลองทายสภาพอากาศให้สอดคล้องหรือตรงกับอุปกรณ์ที่ครูใช้นะคะ และถามนักเรียนว่านักเรียนรู้จักสภาพอากาศรอบๆตัวหรือไม่ว่ามีสภาพอากาศเป็นอย่างไร ให้นักเรียนช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันตอบนะคะ เพื่อนำเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของอาสภาพอากาศค่ะ สำหรับขั้นต่อมาก็คือขั้นที่สองนะคะ เป็นขั้นของ Presentation ค่ะ ในขั้นนี้ครูจะใช้สื่อ PowerPoint เรื่อง How is the weather today นะคะ เพื่อให้นักเรียนช่วยกันทายรูปภาพที่ครูเปิดขึ้นมาแต่ละภาพนะคะว่าจะเป็นจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ จากนั้นครูก็เฉลยคำศัพท์ใต้รูปภาพหลังจากที่นักเรียนช่วยกันทายแล้วนะคะ นักเรียนช่วยกันอ่านคำศัพท์พร้อมกับหาความหมายของคำศัพท์ไปพร้อมๆกันค่ะ และครูก็ช่วยฝึกให้นักเรียนอ่านประโยคคำถาม และประโยคคำตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ โดยครูจะถามนักเรียนว่านักเรียนทราบหรือไม่ว่าถ้าถามเกี่ยวกับสภาพอากาศควรใช้คำถามว่าอย่างไร และควรตอบว่าอย่างไร พร้อมกับอธิบายรูปประโยคเกี่ยวกับสภาพอากาศให้นักเรียนเข้าใจค่ะ เช่น ถ้าครูถามว่า How is the weather today นักเรียนจะต้องรู้แล้วว่าควรตอบคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศ เช่นนะคะ It is sunny ซึ่งแปลว่ามันมีแดดจ้านั่นเองค่ะ นั่นหมายถึงนักเรียนจะต้องเรียนรู้คำศัพท์ในขั้นนี้ และนำคำศัพท์มาแต่งเป็นรูปประโยคสั้นๆ เพื่อ ตอบคำถามได้ค่ะ ต่อไปคือขั้นที่สามนะคะ หรือเรียกว่าขั้น practice ค่ะ ในขั้นนี้จะเป็นขั้นที่นักเรียนฝึกความคุ้นเคยจากคำศัพท์และประโยคที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ ครูให้นักเรียนส่งตัวแทนในห้องออกมาจับบัตรคำศัพท์ และให้เพื่อนๆในห้องช่วยกันอ่านให้ถูกต้องนะคะ กิจกรรมต่อไปครูให้นักเรียนเล่นเกมทายคำศัพท์จากบัตรรูปภาพ และส่งตัวแทนเพื่อนๆในห้องออกมาเล่นเกมจับบัตรภาพในกล่องสุ่มนะคะ และให้นักเรียนบอกความหมายเป็นภาษาอังกฤษให้ตรงตามรูปภาพนะคะ และนักเรียนร่วมกันฝึกสนทนาถามตอบเป็นประโยคหน้าชั้นเรียนให้ตรงกับรูปภาพที่นักเรียนสุ่มได้ ถ้าคนไหนอ่านคำศัพท์และประโยคได้อย่างถูกต้องก็จะได้สติกเกอร์คะแนน และสามารถมาแลกเป็นของอของรางวัลกับครูได้นะคะ เพื่อเพิ่มแรงจูงใจในการทำกิจกรรมค่ะ จากนั้นทำกิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมเรียงบัตรประโยคคำถาม และบัตรประโยคคำตอบที่เกี่ยวกับสภาพอากาศให้ถูกต้องตามรูปประโยคนะคะ โดยส่งตัวแทนออกมาจับบัตรคำศัพท์และต่อคำศัพท์ให้เป็นรูปประโยคที่ถูกต้องค่ะ และช่วยกันอ่านรูปประโยคทั้งประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นที่สี่ค่ะ คือขั้น production ค่ะ หรือการนำไปใช้ โดยในขั้นนี้นะคะ ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม โดยมีทั้งหมด สี่ กลุ่มนะคะ สมาชิกกลุ่มละ สี่ คน โดยให้หัวข้องานว่า Hello Weather ซึ่งแปลว่าสวัสดีสภาพอากาศนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ระดมความคิดของตัวเอง วาดรูปสภาพอากาศ และก็เขียนคำศัพท์สภาพอากาศที่ชอบลงในงานกลุ่มนะคะ โดยให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการวาดรูปและเขียนคำศัพท์นะคะ จากนั้นเลือกคำศัพท์ในกลุ่มของตนเองมา หนึ่งคำเพื่อนำมาแต่งประโยคที่สมบูรณ์และถูกต้องมากลุ่มละหนึ่งประโยคค่ะ จากนั้นนักเรียนก็ออกมานำเสนอผลงานร่วมกันหน้าชั้นเรียนทีละกลุ่มนะคะ หากนักเรียนพูดนำเสนอไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนครูมีการช่วยเหลือนะคะ เพื่อแก้ไขให้ถูกต้องได้ และเมื่อนำเสนองานกลุ่มเสร็จแล้วครูนะคะ เสริมแรงด้วยการชื่นชมนักเรียนทุกคนในการออกมาร่วมกิจกรรมกลุ่มหน้าชั้นเรียนค่ะ จากนั้นครูก็ให้สติกเกอร์ทุกคนที่ออกมานำเสนอผลงานนะคะ เพื่อสะสมเป็นคะแนนแลกของรางวัลนะคะ ต่อไปก็จะเข้าสู่กิจกรรมขั้นที่ห้าค่ะ หรือขั้น Wrap Up นะคะ ในขั้นนี้ครูสรุปคำศัพท์เรื่องสภาพอากาศทุกคำที่เรียนมาในวันนี้ค่ะ และถามนักเรียนว่าจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศไปทั้งหมดกี่คำนะคะ และสามารถนำมาแต่งประโยคได้อย่างไร พร้อมกับให้นักเรียนช่วยกันทบทวนประโยคคำถามและประโยคคำตอบอีกครั้งอย่างถูกต้องค่ะ จากนั้นครูก็แจกใบงานและก็แบบทดแบบทดสอบเรื่อง How is the weather today นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ถ้าไม่เสร็จนักเรียนสามารถทำเป็นการบ้าน และก็ให้นักเรียนนำมาส่งครูในวันถัดไปนะคะ ครูก็จะจะจะเฉลยนะคะ แล้วก็รวมคะแนนทั้งใบงานนะคะ และแบบทดสอบพร้อมกับงานกลุ่มในชั่วโมงต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็กล่าวชมเชยนักเรียนทุกคนที่ให้ความสนใจในการเรียน และแจ้งนักเรียนหากมีข้อสงสัยก็สามารถถามครูในเวลาว่างนะคะ หรือติดต่อครูผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้นะคะ สำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ นักเรียนก็ได้พัฒนาทักษะทางด้าน เค พี เอ ค่ะ นักเรียนได้จดจำคำศัพท์ เกิดความรู้ความเข้าใจ ได้ฝึกสนทนาถามตอบเป็นประโยคเกี่ยวกับสภาพอากาศได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ และก็เป็นประโยชน์กับตัวครูด้วยเช่นกันค่ะ และเพื่อที่จะได้นำรูปแบบการสอนไปใช้ได้ในอนาคตด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ